ชุด booster pump นะครับ ตัวนี้จะเป็นStar Delta booster pump สลับการทำงานมอเตอร์ 2 ตัวนะครับ มีรีเลย์แล้วก็ phase protection หน้าตู้ก็จะมีมิเตอร์นะครับ แล้วก็มี select volt แล้วก็ select ammeter นะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดแล้วก็สวิตช์เลือกนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบแบบ manual ก่อนนะครับ manual ต้องใช้ปุ่มนี้นะครับ start นะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม star ก่อนนะ แล้วก็เป็นเดลต้านะครับ แล้วก็ stop ตัวที่2นะครับ start เป็น Star Delta นะครับ สังเกต แล้วก็ stop แล้วก็ off แบบนี้ก็ได้ เป็น auto นะครับ auto จะผ่าน pressure switch นะครับ pressure switch จะมี 2 ตัวนะฮะ ตัวแรกก็คือเป็นตัว main นะฮะ main ก็คือว่าจับแรงดันต่ำก็จะทำงาน เมื่อแรงดันสูงที่เราตั้งไว้แล้วก็หยุดทำงาน ส่วนตัวที่2เนี่ยเป็นตัวช่วยเสริมนะครับ ถ้าสมมุติว่าแรงดันต่ำกว่าปกติ จะให้ทำงานแบบคู่นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปล่อยลอยแบบนี้นะครับ นี่ฮะชุดนี้ ไม่ต้องใช้ก็คือปล่อยลอยได้เลยครับ ส่วนตัวที่ตัว main นะฮะก็คือเป็นผ่าน pressure switch นะครับ นะตัวที่1ทำงานนะครับ จังหวะที่1เป็นเดลต้านะครับ จาก star เป็นเดลต้า เมื่อ pressure switch ตรวจจับแรงดันที่เรากำหนดไว้ ก็จะตัดทำงาน แล้วก็ถ้าแรงดันต่ำก็จะตัดทำงานตัวที่2นะครับ เป็นแบบ Star Delta ตอนนี้เป็นเดลต้าแล้วครับ ส่วนถ้าน้ำตัวที่2ถ้าไม่ได้ใช้ก็ปล่อยลอยได้นะครับ แต่ถ้าใช้เนี่ยตัวนี้จะตรวจจับแรงดันต่ำนะครับ ถ้าแรงดันต่ำกว่าผิดปกติปั๊มน้ำ2ตัวจะทำงานพร้อมกัน แบบนี้นะครับ เป็น Star Delta ทั้งคู่นะครับ วิธีต่อก็ไม่ยากนะครับ มี nameplate บอกชัดเจนนะครับ มี Input นะฮะ380 L 1 L 2 L 3แล้วก็ neutral แล้วก็ ground นะครับ ถัดมามอเตอร์ 1 ก็เป็น U V W U 1 V 1 W 1แล้วก็เป็น W 2 U 2 V 2นะครับ มอเตอร์ตัวที่ 1 มอเตอร์ตัวที่ 2 ก็ต้องเป็น U 1 V 1 W 1แล้วก็เรียงมาเป็น W 2 U 2แล้วก็ V 2นะครับ ต้องต่อตามนี้นะครับ